ดูสิผักนั้นช่างน่ากิน ช่างน่ากิน ช่างน่ากิน และยังมีประโยชน์มากมาย ช่วยให้เราแข็งแรง นี่ผักบุ้งลองชิมดูสิ ชิมดูสิ ชิมดูสิ นี่ผักบุ้งบำรุงสายตา ดีต่อร่างกายเรา มะเขือเทศนั้นลูกสีแดง สีแดงแดง สีแดงแดง เราจะเก็บมาล้างแล้วกิน ลองดูสิ ลองดู มะเขือเทศนั้นช่างน่ากิน ช่างน่ากิน ช่างน่ากิน และยังมีคุณค่ามากมาย สีสวยและหวานฉ่ำ หัวแครอทอยู่ใต้พื้นดิน ใต้พื้นดิน ใต้พื้นดิน หัวแครอทอยู่ใต้พื้นดิน กินได้ไม่มีเบื่อ แครอทกรอบและรสชาติหวาน รสชาติหวาน รสชาติหวาน แครอทกรอบและรสชาติหวาน ช่วยบำรุงกระดูก มะละกอที่พี่ชอบกิน พี่ชอบกิน พี่ชอบกิน มะละกอนั้นมีประโยชน์ ดีต่อร่างกายเรา นี่คือเห็ดกินแล้วมีพลัง มีพลัง มีพลัง เรากินเห็ดแล้วมีพลัง พวกเราชอบกินเห็ด